โหสู
หยัง
ไปไหนมาปีกมาบัดเดียวเนี่ย
จะไปมาสู่สู่เนี่ยอันนี้ป้อหลวงเนี่ยป้อหลวงข้าเป็นป้อหลวงแล้ว
อ๋อเจ้า สวัสดีเจ้าป้าหล
เอ
วง
อป้อหลวงใหม่เนี่ยกำลังได้ครบเดือนเนี่ยก็
อืมเป็นป้าหลวงใหม่กำลังได้ครบเดือน
อืม อ่า
บัดเดี๋ยวนี้หญ้าสวนเกิ่งขาพุละเมื่อใดจะไปตัดงัวน่ะบ่ได้เกี่ยวหญ้าเลย แล้วก็บ่ได้กินหญ้าเลยเมื่อใดจะไปเกี่ยวหญ้าบัดเดี๋ยวเนี้ย
แต่เย็นๆสู่ป้อหลวงเนี่ยทำเพื่อพี่น้องประชาชนชาวบ้านเพื่อเลือกเฮามาเฮาต้องทำตามหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
อืมอู้กระฉับกระเฉงเนาะ
นะจะไปจมวันนี้เงินเดือนออกป้อหลวงใหม่หนึ่งเดือนก็จริงเงินเดือนออกแล้วสู
ออกละ
ออกแล้ว
โอ้ยโอ้โหยินดีต้อนรับป้าหลวงใหม
เอ่ อจะไปจม
หลง
โอ้ยังนะ
อยู่บ้านก็โอ้ป้าก็อยู่ฮะ
ก็อยู่นี่ถึงสองเนี่ย
พอดีเลยนี่หนานเอาบุญมาฝาก
จะไปวันลุงนะป้อหลวงป้อหลวง
โอ้สุมาเตอปะหลงปะหลง
โอ้ไปไหว้ไป อ๋อ
ปะหลงปะหลง
เปิ้นมีตำแหน่งจะไปอู้ไปเลย
อ่า
เห็นหมอ
อืมเปิ้นมีตำแหน่ง
มันย่ามห้องลุงกับป้า
เออ แล้วมีอย่างเดียวเนี่ย
ตุลุงขอเอามาแจก
อ้าว
อันนี้อันกฐิน
กฐิน
กฐินบ้านเฮาเนี่ย
อ๋อ
คนฮือเนี่ย
นะ
นี่บ้านเรามีกระถินกะ
เออ
ใส่สักร้อยสองร้อยก็ได้ครับ
โอ้ไปได้จะได้โอ้ระดับปอหลวงนี่นะ เป็นปันประกาศไปน้อยหน้าปอหลวงเก่าได้ไดปอหลวงเก่าไปใส่ห้าร้อยป้า
ตายแล
โอ้โอ้โอ้
้ ว
โอ้มามาใส่มาใส่มาจกจก
โอ้
โอ้นี่นะเงินเดือนออกกับข้อมาตามได้อย่างเดียวเงินเดือนออกไป
โอ้ ร้านนี้นะอันนี้ซองนี่เก็บก่อนเนาะเพราะว่ามันใส่แล้วนี่ของนี่ของปอหลวงโอ้ยลุงปอหลวงของปอหลวงเนี่ยแอมซีซองนี่ฝากไปแจกชาวบ้านกำใกล้ตำหีญาติพี่น้องก็ได้เหรอ
อ๋อ เออเออเออ
โอ้งานบุญกะ
เออ
เออเออ
ไปแล้วเนอะเดี๋ยวนานจะไปเนี่ยมีจะนักจะหลายนี่ไปหลายตีอยู่
เออเออเออ
เออเออนั้นเออตายแห่ละได้สักยังเจ้ายังประซองไปปูหลักไปปูละแหแวดแวดปูฮะอ๋อเอาอยู่นี่เนาะ
เออ
เออเออเออ
ไปซักผ้าก่อนดิ
เออเออไปเถอะ
ไอ้ขวัญเออสุมาเตอะวันนี้เจ้าป้าหลวงใหม่
เออเออเออหวัดดี
<laughs> เนี่ยพอดีบ้านเฮาอ่ะแม่บ้านจะจัดงานรำวง
อ๋อ
เดี๋ยวเนี่ยบัตรจี้มันเหลือห้าสิบบัตรป้าหลวงเมาใช่ปะสิบบัตรกับปันบ่ได้
พัน
เจ้าแล้วก็ขอกะเครื่องดื่มให้หมู่แม่บ้านสักหน่อยแหมปันปะสองปัน
สองพันก่อนกะ
สองปันก้าคือการป้าหลวงเก่าอยู่ได้ไงป้าหลวงเก่าแต่ก่อนนะมีงานนี่นะเปิ้นสนับสนุนตลอดเนอะสนับสนุนดีขนาดอะ
สองพันเนาะ
เจ้าขอบคุณเจ้าป้าหลวง
เอามาเป็นผู้ช่วยกุ้งไงดีก้า <laughs> ผู้ช่วยงามที่
ป้าหลวงเจ้า
อ๋อ
ป้าหลวงสวัสดีเจ้า
เออหวัดดีพระแพง
พอดีว่าอย่างก็น้องเอามาหาสปอนเซอร์เครื่องเสียง
นี่หยัง
แล้วก็เครื่องดื่มก็จะมีงาน
งานไหนหม้อ
งานกีฬาสี
กีฬาสี
ป้าหลวงเป็นสปอนเซอร์ให้หน่อยได้ก็
โอ้นั่นเถอะ
กีฬาสีกลุ่มหนุ่มสาว
กีฬาสีกลุ่มหนุ่มสาว
เจ้าเป็นสปอนเซอร์กำป้าเครื่องดื่ม
สักสี่ห้าร้อยนะก้า
เนาะ โหสองพันป้าเนาสำหรับป้าหลวง
สองพันก่อน
แต่ป้าหลวงคนเก่านี่โกรธเท่าเนอะ ห้าร้อยที่น้องห้าร้อยห้ามน้อยหน้า
นอกจากก็สองพันเหรอ
ห้ามน้อยหน้าสองพัน
มีกัก
ก้านักของก้าเครื่องดื่ม โอ้ขอบคุณเจ้า
เออเออเออ
ขอบคุณเจ้าป้าหลวง
เออเอ
ลุง
ข้ออะไรอย่างวะ
โอ้ลุงว่ะปอหลง
โอ้
งานลืม
ลืมยัง
หลานบ่าวจะแต่งงานปูนนครนายกปูน
กะ
โอ้
มาได้อ่ะ
ผมสองสามวันนะกะ
โอ้ถ้าสองสามวันนี่ไม่ได้อยู่นครนายกก่อน ผมติดประชุม
โอ้ โอ้เป็นอย่างอันใส่ซองมาหอมมาก็ได้เนี่ยมันเขียนชื่อปะโหลมาเรียบร้อยอ่ะมาใส่ก็พังง่ายกะ
สักร้อยสองร้อยก็ได้กะ
โอ้ไปได้นะยังตามก็ห้าร้อยก็ระดับปะโหลงอ่ะมาใส่ไปปันก็ได้นะ
ได้เฮ้ย
มันไก่อย่ารู้
เดี๋ยวแม่หลวงจะเดือดโอ้
มันมันจะได้ยินรู้ไม่หลงอ่ะ เอออันนี้นะ
เออเออเออ
อัน นานจะไปละ
ครับ
เดี๋ยวปักแจกบ้านใต้นี่เห็นไหม
โอ้ โอ้ อะอย่างล้ำเหลือนี่ประเดี๋ยวเนี่ย
ป้าหลวง
ว้า
เนี่ย ตะกี้ลืมไป พอดีหลานจะบวช
อาจจะบวช
เจ้า เลยมาบอกบุญป้าหลวงประเดี๋ยวนี้มันขาดเจ้าภาพผ้าไตรป้าหลวงครับเจ้าภาพผ้าไตรเห็นปะ
ถ้าไตตัวไหน
สองพันห้า
สองพันห้าก่อน
บวชเป็นเจ้าภาพกรรม
เอาสบงมาได้กะ
มันมาได้จะได้มันเป็นชุดอะ
ตัวไหนก่อน
สองพันห้า
คนนั่น โอ้มือสั่นนี่เว้ย
นั่นแหละ
สองพันห้า
ใส่ ยินดีนะเจ้าป้าหลวงสาธุ
เจ้า
ข้ออะยังแฮมอ
ตะกี้น้องลืม
ลืมยัง
น้องลืมพอดีวันพูกป้าน้องจะขึ้นบ้านใหม่ ป้าหลวงได้ไปก็เจ้า
โอ้ วันพุธ
ได้ไปก่อนป้าก่อน
วันพุธติดประชุมเห็นมั้ยผู้หลวงใหม่มันประชุมนัก
เออ มาเป็นยังมาเป็นยัง
ฮะ
หอมซองไปก็ได้
อันไอ้หอมสักสองร้อยก็ได้ยูก้า
โหระดับป้าหลวง
ก็ได้ดีฮะ
ห้าร้อยนะมักจำ เจ้าน้อง อันอยู่จากการสอทอเนาะ
อ๋อ
ขอบคุณเจ้า
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้าเดี๋ยวจะบอกป้าข้างนอกว่าบัดได้ไปแม่ขวัญฝากซอง
อ่าอ่า อ่าอ่า
ป้าหลวงฝากซองมาหอม
อ่า
เนาะ
บัดดีเจ้าป้าหล
ว้า
วง
อ๋อนึกว่าไผ่จะมาเอาซองมือผมละนี่อย่างสู
มีไหน
นี่อย่าง
เงินเดือนน่ะ
นะ
มา เฮ้อ อะอย่างมีก็แบงค์ร้อยเหลือกี่บาทน่ะ
สามร้อย
โห
สู ตะกี้อ่ะ ข้ามาข้าก็ไปใจจากข้าวสารตะกี้ก็ใส่ซองคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ผ้าป่างานบุญข้าก็ใส่ไปหมดแล้ว
ก้าซองหมูฮู้จักกี่ซอง
อืม
ข้าตึงบอกแล้วว่าการเป็นป้อหลวงนะถ้าบ่พร้อมนะจะไปเป็นสู้กับบ่ฟังข้า
เออเอออ๋อ
พอเนี่ยเงินเดือนตึงเงินเดือนมาเดือนนี้เหลือนี่แอ้ เหลือนี่สามใบเฮียแต่
อ๋อ
พออีลำเหลือวันถูกไปเลยป่ะ
ไปทำงานรับใช้ประชาชนนะฮะ
ไปลาออกการเป็นป้อหลวง